สวัสดีครับ สาระพันคลิปมาจ่อวงจรไฟฟ้านะครับ เพื่อจะแตกฉานไปรุ่นอื่นด้วยนะครับ เอาคาวาซากิBOSS หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเป็นหลักนะครับ หลักการเดียวกัน แต่ว่าการออกแบบอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ วงจรที่จะพูดต่อไปนี้เป็น วงจรไฟเบรกนะครับ ต้นทาง เมนไฟรุ่นนี้ออกแบบ เมนไฟมาจากสวิตช์กุญแจนะครับ ไฟฟ้าลืมบอกไปสอง สองแหล่งพลังงานนะครับ ที่ขึ้นมาจากเครื่องยนต์และก็ แบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวซูมไปที่ สองแหล่งหน่อยหน่อยนะครับ ทบทวนไปด้วยนะครับ สองแหล่งจ่ายนี้นะครับ ก็คืออ จากเครื่องยนต์นะครับ จากเครื่องยนต์แล้วก็จากแบตเตอรี่นะครับ เครื่องยนต์ผลิตไฟ สามเฟสขึ้นมาสีเหลือง สามเส้นเลยนะครับ เข้าไปที่แผ่นชาร์จแล้วแปลง นะครับ แปลงเป็น ดี ซี นะครับ จากกระแสสลับเป็นกระแสตรงนะครับ ออกมาเส้นสีขาวนี้นะครับ แล้วก็จะมีสามแยกนี้ เอาไปใช้งานบางส่วนก็แบ่งไปนะครับ ไปชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ ที่รีเลย์สตาร์ทก็จะมีฟิวส์ นะครับ ฟิวส์อีกตัวหนึ่ง น่าจะติดอยู่ข้างๆรีเลย์นะครับ ผ่านฟิวส์ตัวนี้ชาร์จลงแบตในขณะเดียวกัน ถ้าหากว่ามีการใช้ไฟเพื่อรักษา ความเสถียรของไฟฟ้านะครับ แบตเตอรี่ก็จะส่งออกมาช่วยนะครับ กรณีรอบเครื่อง ไฟมันก็ถ้ามาจากเครื่องยนต์มันก็จะสูงสูงต่ำๆนะครับ ก็จะส่งออกมาช่วยนะครับ แล้วก็ไปเข้าสวิตช์กุญแจ สีขาวเข้าสวิตช์กุญแจ แล้วก็ออกมาใช้งานนะครับ สายที่มาใช้งานที่ออกมาจากสวิตช์กุญแจคือ ที่เกี่ยวกับไฟเบรกนะครับ นี่ครับสวิตช์กุญแจออกมา นี่นะครับเข้าขาว ทบทวนนะครับออกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ออกมา ห้าเส้นนะครับ สายที่ออกมา ที่เกี่ยวข้องกับระบบวงจรไฟเบรกนะครับ ก็คือสายสี น้ำตาลนะครับ น้ำตาล น้ำตาลคือเส้นนี้นะครับ น้ำตาลก็ จะไปที่ ผ่านฟิวส์ก่อนนะครับ จะผ่านฟิวส์อีกตัวนะครับนะครับ อ่า นี่นะครับฟิวส์ มีฟิวส์ยี่สิบแอมป์ กับสิบแอมป์นะครับ รถสมัยก่อนนะครับ แสดงว่ารถคันนี้รุ่นนี้นะครับ มีฟิวส์ถึงสามตัวนะครับ ฟิวส์แบตเตอรี่อีกตัวหนึ่ง ถ้าแบตเตอรี่ไม่มีไฟก็ไปดูฟิวส์ที่รีเลย์สตาร์ทนะครับ ฟิวส์ส่วนนี้ จะกัน เอามากั้นอีกทีหนึ่ง วงจรสัญญาณ ต่างๆนะครับ สีน้ำตาลมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ มันจะไป เดี๋ยวผมจะวาดวงจรให้ดูคร่าวๆด้วยนะครับอันนี้ดูวงจรรวมจากเอกสารก่อนนะครับ <coughs> อ่านี่นะครับมองเห็นสวิตช์สต็อปเบรกแล้วสต็อปเบรกหลังนะครับ การลักษณะการต่อก็จะต่อขนานทั้งหน้าทั้งหลังนะครับสวิตช์สต็อปเบรกนะครับโดยไม่ว่าจะค่ายไหนนะครับ โดยหลักการนะครับ ฟิวส์ ยี่สิบแอมป์นะครับทำไมต้องใช้ยี่สิบแอมป์สังเกตนะครับ นี่นะครับมานี่ อาร์ ดับเบิลยู ก็คือแดงขาวเข้าแดงขาวนะครับก็ต่อไปขนาน อีกสวิตช์หนึ่งสต็อปเบรกหน้านะครับก็เหมือนกัน ก็จะเป็นแดงขาวนะครับ แต่ ไอการผ่านแจ็คนี่ เปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแค่ผ่านแจ็คเฉยๆนะครับแดงขาวเปลี่ยนเป็นน้ำตาลนะครับ อันนี้เราอาจจะไม่ต้องไปสนใจนะครับบางที ขั้นตอนการผลิตการ dealer การ สั่งงานไปที่ ซัพพลายเออร์นะครับผลิตสต็อปเบรกอาจจะ สับสนนะครับทำสีไม่ไม่แน่ใจว่าเหตุผลคืออะไรนะครับ นะครับ สต็อปเบรกหลัง ถ้าหลังแจ็คนะครับเอาแจ็คมาเสียบกันเนี่ยนะครับ ที่เป็นสต็อปเบรกหลังก็คือน้ำตาลกับ น้ำเงินขาวนะครับ แอล ดับเบิลยู นะครับ แต่ ที่เข้าไป แจ็คเข้านะครับแจ็ครับนี่คือ น้ำเงินแดงดูครับ แดงขาวกับน้ำเงินแดงนะครับต่อขนานกันแบบนี้ เดี๋ยวผมวาดวงจรให้ดู เลยนะครับเดี๋ยวดูว่ามันไปต่อสวิตช์สต็อปเบรกหน้าเป็นสีอะไรนะครับ นี่นะครับ ในวงจรเส้นสายมันเยอะมันเดี๋ยวจะงงเดี๋ยวผมก็เลยจะแยกให้ดูนะครับ นี่ครับแดงขาว ผ่านแจ็คเฉยๆเป็นแจ็ครวมนะครับกับ สวิตช์แฮนด์นะครับสวิตช์แฮนด์ข้าง สวิตช์แฮนด์ข้างขวา มีแจ็ครวม ทั้งหมดหกเส้นแบบนี้นะครับ มีแจ็ค stop break ด้วยนะครับอยู่ด้วยกันนะครับเข้าแดงขาวออก ดำ ดำดำเลยครับ ผ่านสวิตช์กลับมาวกมาเป็นดำ แล้วก็ออก น้ำเงินแดงนะครับ วิ่งไป น้ำเงินแดงนี่ก็จะวิ่งไป ที่หลอดนะครับหลอดไฟ หลอดไฟเบรกไส้ไฟเบรกนะครับหลอดไฟท้ายไส้ไฟเบรกนะครับหลอดไฟท้ายมีสองไส้นะครับ มีไฟเบรกกับไฟหรี่นะครับ นี่ครับ น้ำเงินแดง วิ่งมาไส้หลอดไฟเบรกนะครับ ลงกราว ดำเหลือง ดำเหลืองมารออยู่แล้วนะครับกราวมารออยู่แล้ว กำสวิตช์เบรกเมื่อไหร่ก็ ลงกาวเข้าวงจรถ้าหลอดไม่ขาดก็หลอดติดนะครับอีกไส้หนึ่งเป็นไฟหรี่นะครับ วงจรที่ผมแยกออกมานะครับ จะได้เข้าใจยิ่งขึ้นนะครับเขียน ตั้งใจวาดมากนะครับสวย <laughs> ถ่ายทำไปสองสามรอบแล้วนะครับมีปัญหา มีอะไรมารบกวนโทรศัพท์เออ ถ่ายรอบใหม่นะครับในรอบที่สาม ยัง อัปโหลดไม่ได้นะครับ เอาให้ชัดเลยนะครับ นี่นะครับ สวิตช์กุญแจ ออกมาเป็น จำได้ไหมครับออกมาเป็นน้ำตาลก่อนนะครับ วิ่งมานี่ ผ่านฟิว วิ่งไปเส้นสีขาวนะครับ ด้านนี้สิบแอมป์นะครับผมแยกมาทำไมต้องเอา ยี่สิบแอมป์ เท่าที่ดูยี่สิบแอมป์นี้ จะทนกระแสกว่าสิบแอมป์ใช่ไหมครับ เหตุผลก็คือพอผ่านฟิว นะครับ เข้าฟิวสีขาวออกเป็น แดงขาวนะครับ แล้วจะมีแยกสองแยกนะครับ ซึ่งใช้ไฟเยอะนะครับ ก็คือ อันนี้เขาจะต่อไปที่สวิตช์แฮนด์นะครับ สวิตช์แฮนด์ข้างขวาด้วยนะครับเพื่อจะเอาไปใช้ หลอดไฟหน้านะครับ แล้วก็ไฟขอทางนะครับแต่ว่าเราค่อยพูดในวงจรต่อไปนะครับ ทำให้จำเป็นต้องใส่ขนาดฟิล์มฟิวถึงยี่สิบแอมป์นะครับเพราะไฟหน้ากินกระแสเยอะ ไปใส่สิบแอมป์ก็ขาดเลยนะครับ ทนไม่ไหวนะครับ อ พอ อ่าเนี่ยครับแดงขาววิ่งมานี่ นะครับ เข้าสต็อปเบรกนะครับ หน้า สวิตช์สต็อปเบรกหน้านะครับ ผ่านแจ็คเปลี่ยนสีเป็นดำ ผ่านสวิตช์กลับออกมาก็เป็นดำ ผ่านแจ็คอีกทีเป็น น้ำเงินแดงนะครับดู สีสายอาจจะไม่ต้องจำแต่ว่าให้จำหลักการนะครับเพราะว่า ค่ายอื่นก็ไม่ใช่สีนี้นะครับแต่ว่าการออกแบบ คล้ายๆกันเหมือนกันนะครับ นี่คือลักษณะการต่อขนานนะครับ ก็จะโยงไปที่สต็อปเบรกหลัง นะครับ เส้นไฟนะครับไฟไฟมานี่มารออยู่นี่ อันนี้ก็เหมือนกัน ก็ไปรอที่สต็อปเบรกหลังนะครับ สวิตช์ โดนสั่งงานด้วยมือหรือเท้านะครับอันไหนก็ได้หรือพร้อมกันนะครับไม่มีผลนะครับ ไฟก็จะข้ามมาไฟไฟ ไฟเหมือนกันชนกันไม่เป็นไรนะครับไฟก็จะข้ามมาถ้ากำเบรกหน้า ข้างหลังเหยียบเบรกนะครับไฟก็จะข้ามมาหลังตอนแรกมารออยู่นี่ใช่ไหมครับ ข้ามมา ข้ามมาเสร็จก็ต่อขนานกันอย่างนี้เลยเพราะว่า เบรกไหนก็ได้นะครับก็จะไปที่หลอดนะครับหลอดไฟท้ายไฟเบรกนะครับลงกาวที่น้ำเงินเหลือง ครบวงจรนะครับ ก็จะสัมพันธ์กับเวลาเราเบรกนะครับไฟสัญญาณนี้ก็จะติดนะครับ มันก็ง่ายๆอย่างนี้เองนะครับไม่มีอะไรค่ายอื่นก็เหมือนกันนะครับผิดแค่สีสายมาดูสีสายรุ่นนี้หน่อยนะครับ เผื่อ เอาไปไปเจอบอสบอสเนี่ยอาจจะยอดจำหน่ายอาจจะไม่เยอะนะครับ สายที่ต่อขนานเส้นนี้ เป็นไฟมาแดงขาวนะครับไปรอแดงขาวไปรอ เนี่ยครับไอ้ผ่านแจ็คนี่สีมันเปลี่ยนก็ช่างมันนะครับสวิตช์ บางทีการออกแบบ limit switch ก็อาจจะเหมือนกันกับอันนี้ของ Honda นะครับ limit switch สต็อปเบรกหน้านะครับ ถ้าอย่างนี้ต่อกันถ้ากดอย่างนี้จากนะครับมันก็จะแตะตรงนี้ เหมือนกันนะครับ สต็อปเบรกหลังก็จะหุ้มดีหน่อยเพราะว่าอยู่ใกล้กับ พื้นดินใกล้กับน้ำนะครับ ก็มีเกลียวปรับมีสปริงดึงนะครับที่เห็นเห็นกันนะครับหลายๆรุ่นหลายๆค่ายนะครับ เข้าแดงขาวข้างหลัง ทั้งข้างหน้าข้างหลังก็จะเป็นดำน้ำเงินเอ้ยน้ำเงินแดงนะครับ แอล อาร์ น้ำเงินแดงเห็นไหมครับ แอล อาร์ ต่อขนานกันปึ๊บ น้ำเงินแดงไปที่เห็นสายน้ำเงินแดงนะครับวิ่งไปที่ท้ายรถนะครับจะไปที่แจ็คหลอดไฟนะครับอันนี้แจ็ครวมนะครับ แต่วาดมาเส้นเดียวนะครับที่จริงมีหลายเส้นนะครับหน้างานจริง น้ำเงินแดงนะครับ เปลี่ยนสี นะครับผ่านแจ็คแล้วเปลี่ยนสีเป็น น้ำเงิน ไปที่หลอดนะครับลงกาว ดำ เหลืองนะครับ คาวาซากิกาวคือดำเหลืองนะครับ ประมาณนี้นะครับน่าจะ ทำให้ท่านเข้าใจไม่มากไม่น้อยนะครับ เอาไปประยุกต์ไปพัฒนาใส่รุ่นอื่นค่ายอื่นได้ด้วยนะครับหลักการแบบนี้นะครับ มีสวิตช์ควบคุมแค่สองตัวนะครับหน้าหลังอพอเป็นแนวทางเป็นประโยชน์นะครับ เพื่อไปทำมาหากินนะครับเพื่อแก้ปัญหาตัวเองได้รถที่บ้านไม่ใช่บอสนะครับอ้าวเป็นรุ่นอื่นก็แบบนี้หลักการแบบนี้ ไล่สีสายก็ ไปดู หน้างานก็คือถอดไปดูที่สายที่เข้ามานะครับ สมมุติว่าข้างหลังสต็อปเบรกหลัง สายเข้ามาสีอะไรนะครับ เราก็ตามมันไปนะครับ ข้างหน้าสีอะไรเราก็ ดูตรงแก๊กด้านนี้นะครับอย่าไปดู แจ็คก็คืออุปกรณ์สต็อปเบรกก็เป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งนะครับไปดูด้านสต็อปเบรกอาจจะสีไม่ตรงนะครับบางค่ายบาง บางรุ่นแต่ที่ไม่ค่อยเปลี่ยนเป็น Honda นะครับ เข้าสีอะไรก็ออกสีนั้นนะครับ จะได้รู้สึก พิถีพิถันพอสมควร Honda นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์พบกันใหม่วงจรหน้าครับก็จะไล่ไปเพื่อ จากลักษณะซ้ำนะครับทำซ้ำแต่ว่าคนละรุ่นนะครับ ให้เอาไปประยุกต์นะครับ สังเกตคอมเมนต์ก็ยังไม่เข้าใจแสดงว่าผม present ไม่ดีพอนะครับ ก็จะพยายามเมื่อ present ไม่ดีก็จะ present บ่อยๆนะครับ ไฟฟ้าอะไรดีหมดแต่ตายไฟฟ้านะครับ ส่วนมากนะครับช่างที่เปิดร้านนายช่างนะครับอย่างอื่นเก่งเลยนะครับโมรถวิ่งได้เป็นร้อยสองร้อย แต่ไฟฟ้า มืดนะครับ อลองมาดูนะครับก็จะมีแบบนี้ไปเรื่อยๆพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปหน้าเจอกัน เอาบอสเป็นหลักนะครับเป็น เพื่อจะเป็นไกด์นำนะครับแล้วก็ไม่แน่ก็จะทำไปเรื่อยๆเอารุ่นอื่นด้วยนะครับรุ่นใหม่ๆออกมานะครับ คลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ